กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามบรรยากาศเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็สาวจ่อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากิน ไปหาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หาหน่อไม้มาแกง บรรยากาศก็ครึ้มๆ มื้อนี้ แต่ว่าฝนสิตกฮำสาวจ่อยก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็สิไปหาพอได้แกงซื่อๆ ดอกพี่น้อง ก็บ่ได้หามาหลายเนาะ เพราะว่าท้องสาวจ่อยก็ใหญ่ แล้วก็ยันหิ้วมาบ่ไหวเนาะพี่น้อง ยามนี้ก็สิเป็นยามหน่อไม้ขึ้นเหี่ยว แต่สาวจ่อยก็สิบ่เอาคอไป เอาแต่เสียม เพราะว่ายันล้มเนาะ คันแม่นเอาเสียมไปไคแน่ พอได้สักย่างไปเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยว่าหน่อไม้ขึ้นเหี่ยวยาวส่ำใดเนาะพี่น้อง ไป ตอนนี้สาวจ่อยก็กำลังย่างไปเนาะพี่น้อง สั่นๆ อยู่บ่ อาจสิภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ อุดมสมบูรณ์ ครึ้มเนาะพี่น้อง จักสิไปฮอดไส ครึ้มพี่น้อง ล่มได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฝนตกรินช่วงนั้นเนาะ มันก็เลยบ่แห้ง ข้าวงามอีหลี มาคนเดียวเนาะ มาสาวจ่อยบ่ได้มาซ้ำ น้องปุกกี้บ่ได้มาซ้ำ มาผู้เดียวเนาะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดกอหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ก็ขึ้นเหี่ยวสูงเนาะ สาวจ่อยก็บ่ได้เอาไม้คอมา สาวจ่อยก็หาเอาแต่ขึ้นต่ำๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนมืดสาวจ่อยก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ่ายแต่บ่อนสว่างสว่างให้เบิ่งเนาะ สาวจ่อยก็สับออกมาแล้วพี่น้อง หาผู้เดียวคือเก่าเนาะ หาพอได้แกง จักหน่อยสาวจ่อยก็เมือแหละ ตัวนี้สาวจ่อยสิหาได้ เพราะว่ามันขึ้นเหี่ยวหลายๆ พี่น้อง ก็เลยเอาแต่หน่อไม้พ่นอะเนาะ พ่นกับพ่นบ่คักปานใดดอกพี่น้อง ยังเป็นกระตูดนี่หั้นแหละ เพราะว่าเฮาบ่ถือคอมาพี่น้อง จ่อยก็มาเห็นหน่อไม้พ่นอีกแหละพี่น้อง เฮาก็สิสับเอาเนาะ เฮาก็สับออกมาแล้วพี่น้อง สาวจ่อยก็หาแล้วเนาะ หน่อไม้ออกมาจากกอแล้วพี่น้อง ก็ได้หลายเติบเนาะ สาวจ่อยก็บ่ได้เอาเต็มขู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าถือยากเนาะ เมื่อย หนักท้อง ถือบ่ได้พี่น้อง ส่ำนี้ก็หนักแฮงแหละ สาวจ่อยก็สิไปเก็บผักขะแยงก็ละเมือเลยพี่น้อง สาวจ่อยก็เห็นเบี้ยผักขะแยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ เก็บแถวคัน เพราะว่าแถวตะกร้าเพิ่นใส่ปุ๋ยเลยเนาะ ใส่พอได้อัน มันกลิ่นหอมเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ผักขะแยง เพาะเทื่อละบ่อนสองบ่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่จุ่มกันหลายเนาะ นี่ตัวนี้จ้ะ เก็บผักขะแยงได้กำหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง พอแล้ว พอได้ใส่แกง เมือแล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง กะสิมาปอกทุบแกงเนาะ เอาแต่บ้องมันเลยพี่น้อง แกงจะแซ่บ กินกับบ่าวพรสองคนคือเก่าพี่น้อง จ่อยไปมื้อเช้านี่คิดว่าฝนสิตกแฮง ครึ้มแฮงอีหลี คันว่าบ่ตกพี่น้องเอ้ย ปอกได้หลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง มาสาวจ่อยเพิ่นกินข้าวพี่น้อง บ่มีหยังกินเนาะ ซิดน้ำซีอิ๊วให้เพิ่น หมาสาวจ่อยก็มีตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง เพิ่นกินข้าวเป็นตาแพงเลยพี่น้อง เพิ่นนอนกิน เพิ่นบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพู้นเนาะ บ่มีหยังกิน เพิ่นหากะสิกินนี่พี่น้อง หมาตัวเดียวนี่สาวจ่อยละแพงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ เพิ่นก็เลยนอนกินข้าวพี่น้อง ธรรมดานี่คันเพิ่นสบายเพิ่นสิลุกปึ้งปังกินข้าว เด้ หากะลุกนะพี่น้อง สาวจ่อยเว้าหากะลุกขึ้นแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นบ่สบายนี่ ตุ้ยกว่านี้เด้อพี่น้อง กินเบิดแล้ว สาวจ่อยก็ปอกหน่อไม้แล้ว แล้วสิหน่อไม้ออกพี่น้อง ยามนี้หาทุบจั่งแซ่บเนาะ ยามดำนาเลยสาวจ่อยจับ ทุบหน่อไม้สิแล้วพี่น้อง ต้มก่อน เอาครึ่งหม้อพู้น มันสิกินมื้อนี้ ติดเลยเนาะพี่น้อง ไฟติดแล้วค้างก่อนพี่น้อง หม้อหน่อไม้ของเฮาก็ต้มจืดเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาแกง อันนี้ก็สิเป็นข้าวเบือ น้ำยีนางเนาะพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยะนั่นแหละพี่น้อง ปลาแดกแล้วก็เตรียมไว้เนาะ เฮาก็สิแกง เอานี่ลงก่อนพี่น้อง น้ำผักขะแยง น้ำข้าวเบือ หม้อสาวจ่อยกะเดือดแล้วพี่น้อง เฮาก็สิปรุงเนาะ ปรุงกันเลยพี่น้อง เอาปลาแดกลงก่อน เกลือลงเนาะ น้ำตาลพี่น้อง แป้งนัว รอปลาแดกสุกเดี๋ยวสาวจ่อยสิเอาผักขะแยงลงเนาะให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หม้อสาวจ่อยก็เดือดไปเนาะพี่น้องเฮาก็สิเอา ผักลงเนาะผักขะแยงผักคะผักขะแยงลง หม้อหน่อไม้สาวจ่อยก็เดือดสุกเนาะพี่น้องเฮาก็สิมากินกันเลยเนาะ กลิ่นหอมหอมเปิดออกมาพี่น้อง ตักใส่ถ้วยก่อน จ่อยก็กินผู้เดียวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่าวพรเพิ่นไปเวียกยังบ่ทันมาเนาะ สาวจ่อยก็กินกับข้าวเจ้าเลยพี่น้องเพราะว่าแกงหน่อไม้สาวจ่อยก็มักกินกับข้าวเจ้าเนาะ จักสิเบิดหรือบ่เนาะบ่าวพรก็บ่มาพี่น้องมามาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำสาวจ่อยเด้อ หอมได้แท้กินแกงหน่อไม้สาวจ่อย บ่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้ก็หอมหอม มามาพ่อแม่พี่น้อง กินกับข้าวเจ้า ข้าวก็ฮ้อนหน่อไม้ก็ฮ้อนพี่น้อง ถ้าบ่พรก็ เพิ่งยังบ่มาเนาะ ก็เลยกินก่อน บรรยากาศอบอ้าวพี่น้อง ฮ้อนฝนสิตกบ่ตก บ่ได้กินโดนและแซ่บเนาะพี่น้อง ข้าวสาวจ่อยก็หุงใส่ หม้อน้อยนะพี่น้อง FC หลายๆคนก็ให้สาวจ่อยรีวิวเฮือนครัวเนาะ ก็คือยังบ่แล้วคักพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนครัวให้สาวจ่อยก็เกิดอุบัติเหตุเนาะ มันก็เลยไปผ่าตัดกันเลยยังบ่ได้มาเฮ็ดให้สาวจ่อยเลย แต่ว่าพี่อ้ายเขาเป็นคนขับ แต่ว่าหมู่เพิ่นไปผ่าตัดเนาะเพิ่นนั่งข้างหลัง เจ็บหนักพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่สงกรานต์พู้นพี่น้อง จนเท่าปานนี้ยังบ่ได้แล้วเนาะ สาวจ่อยก็เลยบ่ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องขอมาอยากเบิ่งเฮือนครัวของสาวจ่อยแล้วก็ สาวจ่อยก็เลยว่าให้มันแล้วเสร็จสมบูรณ์พู้นแหละพี่น้องก็เลยยังบ่ได้แล้วคักเนาะ แซ่บพี่น้อง สาวจ่อยตักออกมาลายสิกินเบิดอยู่บ้างพี่น้อง มันพอมาอยู่เนาะ เพราะว่ากินหลายกัน ตัวเล็กอยู่ยากเนาะพี่น้อง มันอึดอัด ตอนนี้สาวจ่อยก็กินข้าวใกล้สิเบิดเลยพี่น้องสิอิ่มแล้ว หน่อไม้ยังบ่เบิดเนาะ แซ่บหน่อไม้พี่น้องหวานเนาะ กินข้าวเจ้าเบิดก็สิได้ข้าวเจ้าพี่น้อง สาวจ่อยก็เบิดเนาะ หน่อไม้ค่ะยังน้อยหนึ่งพี่น้อง เอาแหละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปกินข้าวสาวจ่อยตอนเที่ยงเนาะสาวจ่อยก็สิขอโตเพียงส่ำนี้เด้อเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ทำให้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยหน่อยเด้อเพื่อบ่ผิดพลาดจากคลิปใหม่ๆส่งของสาวจ่อยเนาะ สาวจ่อยก็ไปแล้ว กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง